เงยหน้าขึ้นมาจะหาคนมาเปลี่ยนเนี่ย
หายเหรอ
เฮ้ย ดูสิดูซาร่าสิ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับอยู่กับ adisornfamily นะครับมาดูกันต่อนะครับ
อืม
แม่ยานี่เลยว่าบ่ได้กินจะว่าเลย
นั่นน่ะ
ไม่ได้กิน
หน้าเนี่ย ตับลาบอยู่ผู้
เบิ่งว่าคุณ
บ่ทันสมัยนะหรือ
ดำใส่ไหมดำใส่ไหม
FC
พี่
ใส่ไหมแล้วบ่
ทราบลาบอยู่เขาก็มาบอกมันแห้งอยู่แล้ว
ซอยไหนลงเนี่ย
เรายังบ่เห็น
ซอยใส่ไหมลง
ที่มันแรง
เอามาซิมรู้แซ่บใส่
ซาร่ากับซี่โตทราบลาบอยู่นั่นก็เลย
ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ตอนข้าวมีปีก
ไฟกับยาข้าวได้ถ้ามันบ่สุกสยาวมากได้
แม่นบ่
เออถ้ามันสุกได้จะมา
เออให้มันสุกสักวันค่อยเบิ่งสุก
มันเหม็นบ่
เออ
มันไม่สุกมันไม่อร่อยได้พี่ตีมันจะหยาบด้วย ให้มันแห้งๆถึงอร่อยนะ
เขาไว้ลวกบ่
บอครับ
บ่ได้ลวก
มันได้ลวกยังแล้ว
ใส่แต่บ้านอยู่เขาลวกเขาต้มใส่หม้อก่อนนะ
ใช้เป็นนั่นต้องต้มครับต้มซุปไว้ก่อนแล้วยังเอา
เครื่องอะไรนี่นะเรา
เฮ็ดแบบน้ำซุปสดเลยนะแซ่บนะครับ
อันนี้มันใส่สดหน่อยเนาะ
ไอออน
บ่ฮู้จักแล้วว่าให้ต้มซะก่อนจังอย่าง
ต้มแล้วมาย่าง
ถ้าผมไม่กินนะแต่ถ้าเป็นไส้อ่อนนะต้ม ต้มแล้วก็
นี่ครับเมนูไส้
ต้มแล้วก็ไม่ต้มยำ
ใกล้แล้วบ่พ่อ
ยังบ่ใกล้แล้วไฟมัน
ไฟมันอ่อนนะ FC นะ ฐานมันบกกล้า
เพิ่งใส่ไฟ
เพิ่งใส่ไฟ
ไล่เข้าไปเลย
ครับผม
ตอนนี้พัดลมเสียบปั๊บแล้วมาช่วยแรงฉันนานเลย
อืม
ไปบอกหมอ
ผมยังตกใจอยู่ผมบอกว่า
คือกันครับ
ผมสิเมื่อนอนอยู่เมื่อนอนผมไหวแล้ว
กินยาผมปลาไปเถอะหมอ
ผมทรมานอยู่แม่นผมทรมาน
บรรยากาศนะฮะกินข้าวกันนะครับที่ครัวกลางนะ FC ช่วงเย็นนะครับ ช่วงนี้เริ่มหน้าเข้าหน้าหนาวนะครับ เมื่อเช้าก็อาบน้ำก็เย็นๆนะ
ทางพงอยู่เนาะ คือไม่เอาซอยจุมาสู่มันกินดู
อากาศเย็นนะ
ครับมาบัดพวกนี้ครับ ทางพวก
แล้ว
โอ้ อันนี้มีการจัดสวนนะ FC จัดสวน ใช้อิฐนะ อิฐบล็อกนะครับ อิฐช่องลมนะมาทำ
ต้องมีโน้ตบุ๊กมันอยู่
การย่างมันต้องมีวิธีย่าง 3319
เปิดในยูทูบเปิดในโน้ตบุ๊กแล้วเปิดหาช่องนะ มันอยู่จักว่าเฮาอยู่ช่องไหน
บรรยากาศช่วงเย็นนะ FC จะสังเกตว่า ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับมืดๆนะครับนะ ก็ พอถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาก็จะเริ่มขึ้นไลฟ์กันนะครับนะเริ่มสามารถไลฟ์สดได้ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับก็ทำคลิป ให้กับ FC ทางบ้านได้รับชมนะใครชมคลิปแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะครับ ดู แสงสุดท้ายของวันอาทิตย์นี้นะครับ ยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะครับนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะ หลายๆท่านก็คงมีโชคเนาะและอีกหลายๆท่านก็คง ยังไม่มีนะครับก็ลุ้นๆกันต่อไปในทุกวันที่1กับ16ของทุกเดือนนะฮะ ให้ดูบรรยากาศการกินข้าวนะครับ ทำกับข้าว
ไฟมันอ่อน
ดูมาลุ้นพ่อเปาย่างไส้นะครับจะสุกไหม รู้สึกว่าตรงนี้จะไม่มีไฟนะเริ่มมืดแล้ว
นี่ไงอันนี้ยัง
อ๋อตัวนี้ยังไม่ออก
คันมีพัดลมนะมาเสียบจะสุกเร็ว
ต้องเอาพัดลมมาเสียบเป่า
ตกกลาง
คืนมี
โอ้โห ไส้ทะลัก
ใช่ธรรมดานางกระสือ
มีหัวกระไส้
นางกระสือทำไมมันนานออกจังเลยเนี่ยนางกระสือเนี่ย
ช่างดำรู้สึก
นางกระสือมันนานออกจังเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหเสียงโอ้โห โอ้โห
เพราะว่าจะไม่ได้มาเก็บ
นะ ตอนนี้พี่แคทไม่ได้มาเปิดคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ขอสักเพลงครับพี่แคทครับ
น้อย
เพื่อนร้องพี่แคทวงแคทนะ
1 ใน 100นะช่างดำเกือบไม่ได้มายืนวีนี่แล้ว
ต่อไปก็สวีวีวี
โอ้ยแขกจะเพิ่งลุกนะคะ ใจเย็นๆนะคะแขก
อ่ะขอเช็ดน้ำตาหน่อยครับพี่
เช็ดน้ำตา แล้วมองกันได้ไหม
อุ้ย
โน่นโน่นไฟไหม้แล้ว
พอแล้วมันสิไหม
แล้วท่านเต๋า
ตู้น้องตู้ไปส่ง บ่อยากเรียนนำแม่
โอ้ล่าสุดฝั่งนู้นนะครับ ยังต่อไฟกันยังไม่เสร็จเลยนะครับ
ประถมคือประถม
วันนี้ช่างทุยยังไม่ได้กลับนะครับ โอ้โห
อยู่ผมอยู่อนุบาลวัน
แล้วบอก มันจางแล้วล่ะเพราะว่ามันเยอะแล้ว
ด็อกเตอร์ได้เขาห้องแบบอยากเฮ็ดด็อกเตอร์
ต้องเอาไปต้มใหม่ก่อนถึงจะได้สุก
ด็อกเตอร์ ผิดไหม
ที่ย่างรั่วหรือเปล่านะครับ
สอน
รั่ว
ผมอยู่
รั่ว
ว่า
ต้องเอาดินใส่ก่อนนะครับ
สอน
รั่วพี่
เรา
อ่า
มัด
เขาแนะนำตอนที่ผมไปซื้อมา
ผมรู้
FC อยู่บ้านน่ะ
โอ้เขาต้องเอาดินรองพื้นใช่ไหมพี่
จะ เอาดินรองก่อนใช่ เอาดินรองนิดนึง มันจะอยู่ได้นานนะครับ มันจะไม่รั่ว
ย่าอ่านหนังสือให้ฟังหน่อยคุณย่า
เพราะว่าความร้อนนะครับ
หลานอ่านหนังสือให้ฟัง
โดนความร้อนทุกวันนะครับ
ให้เขาท่องสกุลให้ฟังแน่
อ้าว ล่าสุดแสงมาแล้ว
ปิดห้องล็อกแล้วเนาะ
นะครับ นี่แสงมาแล้วจากไฟโซลาร์เซลล์
อยู่ไม่ได้อยู่ที่ ช่วยเก่งครับคุณนี่กีฬาสอบมากเลย
ฝาก TP Coffee นะครับ เจลอาบน้ำเจลล้างหน้า ครีม TP Skin ซีบัตทอนพัทเบต้ากูแคนนะครับ
ได้ไปลอง ซื้อ ยายคู่ข้างในมาเลย
TP Coffee TP Coco นะครับ
ยายข้าง
เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะฝาก
ที่แจกคู่ที่แจกคู่ไม่ได้สอบตามตาราง
สนับสนุน ผ่านช่องยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับที่
ว่างเลย
0927947526 ครับ
โทรศัพท์ใช้ไปยามสอบยัดท้ายก็สอบส่งก็สอบไปกันไม่ได้ตัวปิดโทรศัพท์ นี่กูกดโทรศัพท์
เอาให้มันสุกเด้อคันบ่สุกข่อยสิเอาไปต้ม
ไม่ได้เลย ทำผู้ใส่เป็นกับเป็นโทรศัพท์ นึ่งยังนอนไหวไหมนอน
เอา สุกมีสุกแล้วเนี่ยมันสุกซะก่อนครับซอยซะก่อน
ดำดำนึ่งอะไรดำเนี่ย
ครับนึ่งข้าวครับ
ไว้เติมน้ำเบิ่งไฟในหม้อได้เบิ่งโลบังด้วนเหรอ
โอ้สักกะปีนเมื่อกี้นี่ครับ
แล้วน้ำมันเบิด
ครับ เดี๋ยวบ่ได้ใส่กะเอานี่ซะก่อนเนาะครับ ใจเย็นๆครับ
ล่าสุดตอนนี้ช่างดำก็เริ่มหั่นแล้วนะครับ กลัวจะไม่ทันนะครับ ไม่ทันแขก
กลับไหนสอนกลับไหนวันนี้สกลบ่
กับนี้ครับที่พักอยู่กุดเรือคำครับ
โอ้มาครับถึงทางนี้หมดแล้ว
ครับผมเช่าห้องอยู่
เดี๋ยวไปโอนมาคราวหน้าก่อนจะไปดู
พามันหนีละ
สวัสดีค่ะอยู่กับพี่สุรนะคะ ลุงเพชรกินข้าวไปเนี่ย
ล่าสุด ก็
หาโทษนะ
ไม่เป็นไรครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ TP Coffee 0927947526 สั่งได้ในนามช่อง Adisorn Family ครับ สวัสดีครับ